หมานหมานหมาน เอฟ ซี นี่หมานหมานหมานเห็ดปวกดอกใหญ่ นี่เก็บมาแล้วนี่หนึ่งดอกนะนี่ สามดอก สามดอกอยู่ด้วยกันเลยนี่ เดี๋ยวลองดูนะว่าเอาขึ้นได้หรือเปล่านะ ขามันจะใหญ่ไหม อุ้ยหักจ่อยพี่น้องเอ้ยนี่ อ้วนตู้ปุ๊อยู่นี่นี่ อ้วนตู้ปุ๊อยู่กำลังตูมตูมเฮ้ยยุงกะกัด นี่อันนี้มันบานแล้วถ้ามันบานมันก็จะดอกใหญ่เนาะป้าแต่ว่ายุงก็เยอะมากเลยนะ เอฟ ซี โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวดึงรากมันขึ้นมาสิ โอ้ยลึกนะ ขึ้นมาหรือเปล่า โอ้ยเราไม่ได้เอาเสียมโหนี่ ได้แล้วได้แล้วได้แล้วยุง ทั้งยุงทั้งมดทั้งมดทั้งยุง อ๋ออยู่แถวริมนาเรานะเนาะมีเห็ด มีเห็ดปวก เดี๋ยวเดี๋ยวหาอีกหาอีก นี่นี่นี่โอ้โห โอ้ย นี่นะ เอฟ ซี โอ้ย มันนี่อีกดอกหนึ่งนะใหญ่มากเลยนะแต่ว่าเราไม่ได้เอาเสียมมา โอ้ยตัวปุอยู่เลยนี่ มันเป็นเห็ดดอกใหญ่นะเป็นเห็ดปวกใหญ่นะนี่ มันต้องเอาเอาเสียม หรือว่าเอา เอาอะไรมาเขี่ยใบไม้ออกมันถึงจะเจอ ว้า โอ้ย ป้าดดอกบักใหญ่ เอฟ ซี เอ้ยแม่ดาไม่เห็นเมื่อวานนี้นะนี่ ใบไม้มันปกคลุมอยู่แม่ดาไม่ได้เปิดดอกบ้างไง ไว้ทำพันธุ์อีก สวัสดีค่ะสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านสวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะเช้านี้ก็แม่ดาก็จะพา เอฟ ซี ไปเก็บเห็ดเหมือนเดิมนะคะเพราะว่าแม่ดาต้องออกไปเปิดประตูแล้วก็เก็บเห็ดนะคะมาทำกับข้าวมื้อเช้านะคะ ฝนตกทั้งคืนเลยนะคะเห็ดจะออกหรือเปล่านะคะเดี๋ยวไปลุ้นกันนะคะ เดี๋ยวไปลุ้นกันว่าจะได้หรือเปล่านะคะไปหาเมนูเช้านี้นะคะ ชีวิตประจำวันนะคะอยู่ที่บ้านเนาะแม่ดาก็จะตื่นเช้ามาก็จะ ไม่ได้ล้างหน้าแปรงฟันนะคะ เอากระหยังนะจะมีกระหยังนะคะจะมีกระหยังหนึ่งใบนะคะนู่นแหละค่ะมุ่งหน้าสู่ ภูเขานะคะวันนี้ไปลูกนึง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 นะคะคือคือเราจะตะเวนไปนะคะ ว่าเออวันนี้เขาลูกไหนมีเห็ดออก หรือว่าไปเก็บผักหวานหรือว่าไปหาหน่อไม้นะคะ เอ้าลูกๆคอยบอกว่าแม่หนูหิวแล้ว ดูดูดู แม่หนูหิวแล้วแม่ แม่หนูหิวแล้วจ้า หิวแล้วเดี๋ยวต้องรอนะเพราะว่าถ้าให้น้องหมามาแย่ง ได้คะ ดูฝนตกนะคะเราก็มีร่ม เออแต่ปีนี้ ยังไม่เห็นปูเห็นปลาขึ้นมาเลยนะ ปีแต่ก่อนโอ้ยพอฝนตกแบบนี้นะจะมีปลามีปูมีหอยเนาะ ขึ้นมาตามน้ำนะคะแต่ปีนี้มิดจิรีเลยมันไปไหนกันหมด บรรยากาศ มัวสลัวสลัวอยู่นะ ไม่ได้ขึ้นเขาเข้าป่านะคะมาหาอยู่ในสวนนี่แหละค่ะ ที่เก่าที่เดิม มาดูซิว่าฝนตกแล้วมันจะมีเห็ดออกหรือเปล่านะคะ ว้าว โอ้โห เอฟ ซี ว้าว ฝนตกเก็บติดต่อกันสี่วันวันนี้วันที่ห้าแล้วนะคะ เห็ดก็ยังออกเหมือนเดิมนี่เห็นไหมแม่ดาเอาเขี่ยออกมาโอ้โห นี่ยังสวยเหมือนเดิม ขนาดฝนตกมันก็ยังออกอยู่ นะสวยนะนี่ สวยๆ ได้แล้วกับข้าวมื้อเช้า เมื่อวานนี้ให้ย่า วันนี้แม่ดาจะ แกง อุ้ยพระตีระฆังละ ไหนดูสิในก้นกระถางดอกไม้นี่ออกอีกไหม แม่ดาก็มีทั้งร่ม หาหาหา หาอีกหาอีกหาอีก โอ้โหตรงนี้ก็มี แต่มันยังมัวสลัวสลัวอยู่นะ โอ้ สวยสวยดอกใหญ่ด้วยนะนี่ โอ้ดอกใหญ่นี่ อะไรจำปี ฮะ อะไรจำปีเอ้ย เดี๋ยวมันก็จะออกมา เห็ดนะ เพราะเราเรากวาดอะไรนะ เรากวาดพวกเศษไม้ใบไม้นี่แหละมันเป็นเชื้อราเห็ด โอ้ย โอ้อาฮะ โอ้แม่ นี่นี่นี่ เอาเชื้อเห็ดเผาะฝังลงไปในดินก่อนนะ มันจะได้ออกเยอะ มันสีเดียวกันกับเม็ดหิน มันก็เลยไม่ค่อยเห็น เออวันนี้มิจิลี วันนี้มิจิลีสิได้แกงบ่เนาะ มันน่าจะหยุดพักแล้ว เพราะว่ามันออกติดต่อกันหลายวันแล้วโอ้ยเนาะ ของเสื้อของ เจอหนึ่งดอก อืม ฟังเสียงธรรมชาตินะคะ ท้องฟ้าก็ ยังมืดครึ้มอยู่ค่ะ เดี๋ยวแม่ดาเปิดประตูก่อนนะคะ นี่แหละค่ะ หลงหลงลืมลืมว่าออกมาเปิดประตูแต่ไม่เอากระเป๋ามานะคะไม่เอากระเป๋ากุญแจมาต้องได้เดินกลับมาอีกรอบนะคะ น้ำไหลแรง โอ้ยปีก่อนๆนะ เอฟ ซี ปลานะฝนตกแบบนี้นะอุ้ยถ้าเรามาตอนเช้าๆ ก็จะเห็นฝูงปลาเนาะวิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งขึ้นวิ่งลง ฝูงปลานะ แต่ปีนี้แม้แต่ปลาเล็กปลาน้อยปลาซิวปลาสร้อย ก็ไม่เห็นนะ ก็แปลกตรงนี้แหละ หรือว่าช่วงหน้าแล้งน้ำแห้งแล้วมัน ไม่มีมันหมดไปบอก เดี๋ยวมาดูเห็ดฟาง วันนี้จะได้สักดอกไหมเนาะวันนี้ วันนี้จะได้สักดอกไหมเนาะวันนี้นะ ดูท่าทางแล้วมิดจีรี เออ ดูท่าทางแล้วมิดจีรีอีหลี ไม่มีเลยสักดอก อุ้ยเจอดอกนึง นี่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  ว้าวมันกำลัง มันไม่มีแสงแดดเนาะถ้ามีแสงแดดนะมันก็จะได้นะ เอฟ ซี นะนี่ ว้าว คิดว่าจะไม่ได้ซะแล้วนะคะ อุ้ยนี่อีกดอกนึงอีกดอกนึง โอ้ย โอ้อันนี้มันเป็นเห็ดอะไรนะ เขาเรียกว่าเห็ดถั่วเนาะโอ้ยเห็ดอันนี้ก็ ออกดีดีนะมันมันร้อนเนาะ มันร้อนอบอ้าวโอ้ย ความจริงเห็ดที่มัน ทับถมอยู่ข้างล่างก็เยอะนะแต่ว่ามันขึ้นไม่ได้ นี่มันกำลังออกอยู่นี่ เอฟ ซี กำลังติดดอกอยู่ เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็มี เขามาเก็บอยู่นะมันก็ได้เยอะอยู่ วันนี้มันก็เลยไม่มี เจอด้วย เจออีกแล้ว นี่ โอ้ย กำลังไข่อยู่เลย เมื่อวานนี้เขาเก็บก็ไข่อยู่นะ นี่มันกำลังโตอยู่ค่ะ นี่กำลังโตอยู่นะ มันไม่มีแดดเนาะ มันไม่มีแดดไม่ร้อนอบอ้าว นี่ มันกำลังไข่เล็กๆอยู่ โอ้นี่ไงนี่ไง โอ้ยรอให้มันโตก่อนเนาะ มันโตก่อน รอให้มันโตก่อน อุ้ยมันกำลังไข่อยู่นี่ ป๊าด เก็บไว้เก็บไว้มันกำลัง กำลังติดไข่อยู่ นี่อันนี้ก็คือมัน กำลังติดเม็ดอยู่นะ เยอะอยู่ค่ะ อุ้ยถ้ามันถ้ามันมีแสงแดดสักหนึ่งวันเนาะ เห็ดก็คงจะออกเต็มเลยละค่ะนี่ เห็นไหมนี่ โอ้ย ถ้ามีปลานะเรามาส่องทางน้ำไหลนี่ก็จะเจอปลานะ ดีนะที่เมื่อวานนี้ไม่ได้ไม่ได้หว่านปุ๋ยเนาะไม่งั้นก็คงจะไหลหนีหมดนะคะ เออ มาหาเห็ดจ้า <laughs> ดีเนาะย่าเราไม่ได้หว่านปุ๋ยเนาะฝนตกทั้งคืนเนาะ นั่นแหละไม่ได้หว่านเลยไม่ได้หว่านปุ๋ยสักที ฝนตกไม่หยุด ดูน้ำนะคะน้ำใสใสนะถ้ามีปลาก็เห็นปลานะ นี่ถ้าเรามีปลาเราก็จะเอาวิ่งมาตกปลาตรงนี้เนาะ เอฟ ซี เนาะปลาก็จะไหลลงมานะแต่ว่าไม่มีปลาเลยแปลกจัง ฮะ เออเนาะ ข้าวกำลังตั้งกอนี่ แต่ยังไม่ได้หว่านปุ๋ยเลยเพราะว่าฝนตกไม่หยุด ย่าทำอะไรกินมื้อนี้นะ ได้ได้กำมือหนึ่ง ว่าออกไปเปิดประตูผันลืมกุญแจลบขึ้นมากุญแจไหม เออ อ๋อเห็ดแดงเห็ดฟางได้สองดอก เออ มาเห็ดปวก อย่างละสองดอกสามดอกรวมกันมาเข้าป่าเห็ดปวกนะคะตอนนี้จะได้หรือเปล่านะคะลุ้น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 อ้าวป่าเห็ดปวกก็น้ำไหลล่ะ ป่าเห็ดปวกก็น้ำไหลแล้วนะ เอฟ ซี จะได้เห็ดไหมเนาะนี่ เออ ฝนตกจริงๆจนน้ำไหล จะได้เห็ดไหมวันนี้น้ำไหลแล้ว โอ้ ฝนตกดีขนาดเลย นี่ไงเจออยู่หนึ่งดอกนะ เอฟ ซี อ้าวมีดหายโอ้ลืมมีดไว้ไหนเนาะทีนี้จะต้องได้ไปตามหามีดอีกละ เจอหนึ่งดอกนะ เอฟ ซี โอ้ยมันสิเปื่อยหมดละเพราะว่า ฝนมันตกเนาะ ก็ได้อย่างละดอกสองดอกนะคะนี่ ก็ได้แกงถ้วยนึง อันนี้ก็น้อยหน่อย เพราะว่ามัน มันไม่มีแสงแดดนะ มันไม่มีแสงแดดมันก็เลยไม่โต อุตส่าห์ว่าจะเอามีดมา มันก็จะออกตามนี้แหละแต่ว่ามัน มันตกจนน้ำไหลเนาะ นี่เจอแล้วดอกนึงนี่ โอ้ยมันหาไม่ค่อยเห็นนะ เพราะว่ามัน ขามันเตี้ย ขามันไม่สูง ล้างน้ำก่อน ขามันไม่สูงแล้วมันก็มี มีหญ้าบังอยู่มันก็เลยหาไม่เจอ ที่เราปลูกไว้ตั้งแต่ปีที่ผ่านมาก็ยังมีชีวิตรอดอยู่นะเนี่ย เราก็เก็บเอาพริกก่อนนะ พริกขาวๆ แต่ว่าเผ็ดนะ เออ มันจะเกาะ ได้แล้วพริกก็หนึ่งกำมือ พอใส่แกงเห็ด แล้วเราก็จะเก็บเอาชะอม วันนี้ใส่แกงใส่ชะอมนะมือนี้ โอ้โหขนาดสวนยางนะคะ สวนยางก็ยังมีน้ำนะคะนี่ น้ำทั้งนั้นเลยนะนี่ เข้ามาเดินเลาะหาเห็ดนะคะแต่เจอแต่น้ำเนาะ ป่าเพกนี่จะเจอเต่าหรือเปล่า ไม่แน่นะเต่าที่ลุงเห็นอยู่ในนา มันอาจจะขึ้นมาอยู่แถวป่าเพกนี้ก็ได้ ช่วงหน้าฝนนะฝนตกทุกวันว้าว เจอแล้ว เอฟ ซี โอ้ นี่นี่นี่มัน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 โอ้ยไม่ได้เอาเสียมมาขุด คิดว่าจะไม่ได้ซะแล้ว เอฟ ซี เอ้ยนี่นี่นี่ดอกบ้าไง ได้พ่อแกงแล้วบัดนี้ มีดก็มีดก็หายแล้ว อ๋อโอ้โห นี่นี่นี่ถ้าได้สักห้าดอกนะ เอฟ ซี เอ้ยพอแกงนี่ดอกบ้าไง นี่แหละตาท่านบอกว่าเขาหาแถวนี้แหละแถวริมสวนยางนี่ละ นี่โอ้ยมันนี่ไม่ได้เอาเสียมมาเลยพี่น้องนี่นะ ไม่ได้เอาเสียมมาเลยเราจะเอาหยังขุดละบัดนี้ ไม่จิ้มกับบ่มี หาไม้ขุดกันเด้อ ป่าเพชร แล้วก็ใบไม้ มันอาจจะหลบอยู่ซ่อนอยู่แถวใบไม้ถ้ามันไม่โผล่ขึ้นมาเนาะ ดูซิว่ามันรากของมันจะลึกไหม โอ้ยนี่นี่นี่ปาดนี่ โอ้ยถ้าเราเขี่ยหาตามใบไม้นี่มันกำลังขึ้นเลย ใบไม้บังมันไอ้สิ กำลังกระปุกติปิอยู่เลยแต่ว่าเราไม่ได้เอาเสียมมา มีดก็หายนะเก็บเห็ดแล้วก็ทิ้งมีด โอ้ยเนาะ